สวัสดีค่ะ พบกับแม่อุ้ยอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่อุ้ยพาเข้าครัวค่ะทำกับข้าวนะคะ วันนี้แม่อุ้ยได้เป็ดค่ะ อันนี้เป็นเป็ดนะคะแม่อุ้ยได้เป็นตัวแล้วมาหั่นเป็นชิ้นนะคะ แล้วก็เอาไปต้มให้เปื่อยก่อนนะคะแม่อุ้ยจะผัดเผ็ดค่ะ ผัดเผ็ดเป็ดค่ะ อันนี้ก็เป็นพริกแกงที่แม่อุ้ยโขลกเองนะคะ ก็จะมี พริก กระเทียมตะไคร้ค่ะโขลกรวมกันนะคะ ผักก็ไม่มีอะไรเยอะค่ะ ก็จะมีใบมะกรูดนะคะ ใบกะเพรา พริกซอยค่ะ ตั้งเตาผัดกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะคะ ผัดพริกแกงให้หอมค่ะ ใส่พริกแกงลงไป พอพริกแกงของเราหอมเข้าที่นะคะ ใส่เป็ดลงไปผัดเลยค่ะ เป็ดอันนี้เราต้มจนเปื่อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ต้มจนสุกพร้อมทานได้เลยค่ะ แม่อุ้ยต้มก่อนนะคะ เดี๋ยวเติมน้ำนิดหน่อยค่ะ เพิ่มไฟค่ะ เติมน้ำเพิ่มไฟ ปรุงรสค่ะด้วยซอสนะคะ น้ำมันหอยค่ะ ตามด้วยผงปรุงรส ผงนัว น้ำตาลทรายค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ แล้วแม่ก็จะใส่ใบมะกรูดลงไปนะคะ ใบมะกรูด พริกซอยค่ะ เพิ่มสีสันนะคะ ตามด้วยใบกะเพราค่ะ ใส่เยอะๆเลยใบกะเพรา หอมค่ะ คลุกให้เข้ากัน ผัดให้เข้ากันดีก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ผัดเผ็ด เป็ดแม่อุ้ยค่ะ อันนี้เป็นเป็ดนะคะ ผัดเผ็ดเป็ดเรียบร้อยแล้ว หน้าตาน่าทานไหมคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมคลิปแม่อุ้ยจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจกดแชร์นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ แม่อุ้ยจะพาทำอะไรทาน ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย